กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องผัดไทยอ้าว ถึงนี่แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลงมาดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
วันนี้เรามาเล่น Lucky Block กับผัดไทยนะครับผม หรือชื่อจริงๆเรียกว่า
เพื่องง
เอา เซนเซอร์ได้ไม่ต้องห่วง
มึงอยู่สีอะไรอ่ะ
โอเค วันนี้เราเล่น Lucky Lucky Block กับผัดไทยกันนะครับผม
ถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วเหยียบมันจะโอเค command block ไม่ทำงานจริงด้วยแต่ช่างมันเถอะ by the way เดี๋ยวเราวาง lucky block เองแล้วกัน
วางเองเลย เออ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้ว นะจ๊ะ
อ้าวเหี้ยโดนเตะเพราะบิน
ตายแล้วมันหลุดปกติ
เอาล่ะพร้อมกันหรือยัง
มา
สำหรับ lucky block กันนะ
มาดิ
มาเริ่มเลยเฮ้ยกูได้ชุดทองอ่ะ
ฮีโร่ ฮีโร่เวเจอร์
อะไรอ่ะ one is lucky one is not อุ้ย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 
อะไร อะไร เฮ้ยชุดทองแล้ว
ขี้โกงอ่ะยิงเกิน
ยังไง
กูกูตายถ้าเดี๋ยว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 ถ้ากูแกะอันนี้กูตายกูว่ากูแกะอันนี้กู
เฮ้ย ตกใจ
อ้ายิ้มช่วยกูด้วย Oh my god
โชคดี โชคดี
กูไปดูโอ้ยเชียร์พุทธองอินชาร์จ
จะกระโดดไปไงวะเนี่ย แย่ละ
What the
อ๋อ นี่ไง โอ้โห เก้าร้อย ไอ คิว เอาตายทำไม
ไข่ตายไอ้สัส
เฮ้ย อ่า
กูต้องมาอยู่เลนนี้เนี่ย
เก้าร้อย ไอ คิว นี่ ที่หนึ่งบอกเลย
กูเอาแอปเปิลทองตีมันจนมันตายอ่ะ
โอ้ creeper เฮ้ย โอ้ เอาตายแล้ว แย่ละ
อ้าวยิมตายแล้วเหรอ
โอ้ ไม่นะ
กูโดน
เฮ้ย อ้าวล่วง โอ้ ได้ไหมอันของกู ฮีโร่ของกู
อุ้ย skeleton อะไรอ่ะ ยิมมึงเอา skeleton อะไรมาให้กูเนี่ย
หืม
อ๋อไม่ใช่ skeleton มึงเองเหรอ
กูเอง
กูนึกว่า skeleton เลย
ตาย อ่า
โอ้
เลี่ยมเหรอ
what อะไรอ่ะ lucky sheep
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้
มึงฆ่าแก่ความโชคดีทำไมอ่ะ
โอ้ย กระสุนหมดไปแล้ว
หนึ่ง
โอ้
ตายแล้วหรือเซิร์ฟไอ้โอ้ย slime ตัวใหญ่มาก
เออตายแล้วลูกเซิร์ฟ
slime ตัวใหญ่มาก
ตาย
ฮีโร่ villager โอ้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  my god
ไม่ต้องใช้อาวุธลับแล้วว่ะไม่ได้แล้วต้องใช้อาวุธลับแล้ว
กูโดน slime ฆ่าตายกูโดน slime ฆ่าตาย
เฮ้ย ลัคกี้โบ มันตายแน่
โอ้จมน้ำตาย
อะไรวะเนี่ย ฮอสแมน <laughs> ปล่อยกู ปล่อยกู
กูเจอกูเจอตัวที่น่ากลัวกว่าอะไรก็คือ slime
เอ้า จะผ่านไหมเนี่ยจะได้ผ่านในตรงพาคอไหมเนี่ย
slime ตัวใหญ่
อยาก
ได้ถ้าไม่ได้ ender pearl ก็คือ bye bye เลยอะ bye bye baby blue เลยอะ
กูเนี่ยไม่ได้
ได้ดิเยี่ยมนะที่ขุดเหล็ก
เออ
กูได้ซิลทัศน์ได้ยิ้ม
กูไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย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 
ดี ไม่ได้ละถึงแล้ว มามา เฮ้ยอะไรวะ stick
กูมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
stick มาให้มันทำไมเอ้าแหลกเลยอู้
โยโยนของลงไปโยนของลงไปโยนของลงไป
นักเก็ต
โยนของลงไปข้างในอ่ะ
อู้ กูชนะมึงแล้วกูชนะมึงแล้ว
อะไรอ่ะ
ได้ของโคตรดี
งงให้ของดีอะไรวะ
อุ้ยโอ้ Nether Star ให้มันทำไมเนี่ย เมียวเมียว
โห
โห นี่สิมันต้องอย่างนี้
อุ้ยไอ้ยิมมึงแพ้กูแล้ว
ต้องกูชนะอยู่แล้ว
มึงเจอ lucky bow ของกูไอ้
กูก็มี เฮ้ยอะไรวะโอ้แจ๋ว
เชิด กูโดนลาวา burn
Hero Villager อีกแล้ว
กูกำลังจะตายเพราะกูโดนลาวา burn
เฮ้ย เอ้ย Killer Bunny ไอ้ ไปไกล
ตายกูว่ายิมตายกูโดน
เฮ้ย ไอ้มึงตายกูเจอ Hero Sword
ทำไมอ่ะ
กูมี Hero Sword
กิโลซอนหรือจะสู้ผัดไทยเฮ้ย Killer Bunny
โอ้ชิบ
Killer Bunny โคตรโกงมาจากใจเลยนะ
ไม่รู้อะเมื่อกี้เมื่อกี้กูตีมันไม่ทำอะไรกูอะ
Killer Bunny โกงมาก ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันตีกูไม่ทันมั้ย เก่งไง คนมันเก่ง
กูตีแล้วกูโดนมัน one hit เค โอ อะดิ
คนมันเก่ง
ยิมมึงดูหันหลังกลับมาดูมึงหันหลังกลับมาดู หันหลังกลับมาดูกู
ฮะ
<laughs> กูไม่ต้องฟังก็เฮ้ยวันนี้มีอะไรด้วยอ่ะ
ยายของกูไปตาย
แรงมาก
กูบอกแล้วกูชนะ
โอ้ my god
เออ
กูโดน burn to death ไอ้เหี้ย โคตรแรงเลยอ่ะ
ของกู กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย เอ้า Hero Sword ไงบอกแล้วมึงแพ้ แพ้แน่
ไม่ได้การแล้วกูต้องหามากแล้วชุดก่อนเนี่ย
โอ้โหแล้วขโมยของกูเนี่ย
ไม่ได้เลยของเต็มตัว
สม ไม่มี pickaxe เลยกำ
คิดโลวิเลจแต่ไม่มีเพชรซื้ออ่ะ
กูมีแต่
ยิ้ม
มันไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรดีอะ
กูมีบางอย่างที่กูสามารถชนะได้นะ
อะไร
กูมาสามารถชนะได้ด้วยสิ่งนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรกูจะเก็บเป็นไม้ตาย ที่เขาเรียกว่า ทีเอ็มพีนะ
เออครู โอ้ โอ้ยโอ้โหไม่กูโดนลุม เอ้ย
โดนอะไรลุมวะข้างล่างตัวนั้นของตัวนั้นโคตรน่ากลัว
โอ้ย
ไอ้ตัวเต็มไปหมดเลย
หยุดหยุด ไม่เอา ชิล
โอ้โหเลือดกู เหลือครึ่งหนึ่ง
Hero Villager อีกแล้ว
กูตายกูโดนการเดียนยิงตาย
โอ้ Mister Rainbow
งั้นเรามา พี วี พี กันให้ดูร้อนรู้หนาวกันเลยดีกว่ามา
ได้
เขียนปะ
ได้
ตรงนั้นเลยจุดเกิดเลยมาเจอจุดเกิดเลย มา
โอ้โหดูดูของมัน
เดี๋ยวขอรีเลือดแป๊บนึง
แป๊บนึงขอจัด
ทำไม
ขอจัด inventory กัน
ของ
อ้าวแพ้ดิก็ใช้ ใช้โบงไปมา
มาพร้อมยัง พร้อมยัง
โอ้โห เกินโอ้เกิน
มาอีกตัว มาเร็ว
กูจะทำไงเนี่ยฮะ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเกิน
อ้าวไหนไหนว่าไม่มีดาบไง
โอ้โห มึงก็ดูของมึงดิ โกงกว่าดาบกูอีก
<laughs>
เอ้า
ตายคู่
ไอ้ทึม
เฮ้ย มึงแรงมากเลยอ่ะ มึงเวอร์อ่ะใช่ปะ
ตาย
เฮ้ย
โอ้โหแม่เจ้า กูจะไปชนะมึงยังไงเฮ้ย
มันไม่ โอ พี เท่าไหร่เลยนะ
เหรอ
เออมันไม่ โอ พี
กูไม่มีอะไรสู้มึงเลยอ่ะกูเอาอะไรไปสู้มึงดูเอาอะไรไปสู้มึงเนี่ย
มันไม่ได้โกงนะ
เฮ้ย เฮ้ย เราไม่โกงดู ดูของมึงโอ้โหชุดกูไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เก
ก็ไม่ได้โกงเท่าไหร่เลย
ิน เกินไปเกินไป เอ้ากำ เอ้ย
ก็ไม่เห็นได้โกงเลย
เราไม่โกงดูดูสภาพมึง
ยิ้มหายไปไหนแล้ว
ไม่โดนหรอก นี่
creeper
ตายเฮ้ย พอยังพอยัง
เอ้ยยังไม่พอยังอยากอีกยังอยากด้วยอีก
พอกูไม่มีอะไรสู้
มีดิมันแค่ธนูเอง
โอ้โหลองมีแค่ธนู เอ้ากระจอก
ตาย
แค่ นี่
มึงใช้มั่งเหรอ
เออใช้บ้าง
ของกูมัน lucky บวกร้อยนะ
โอ้โหเกินเดี๋ยว
ของกูโกงก่อนอีกอ่ะ
กูอัพก่อนกูอัพก่อนต้องอัพก่อน
ยิมมันน่ากลัวเกินไปว่ะ monster มันเยอะเกินอ่ะ
สีสันไง
ฮะ
ก็มาจากธนูมึงอะ
มันสร้างทางได้ด้วยนะเว้ยธนูกูอะ
มีเลือกด้วย นี่
แรงมากสองนัดหล่อๆเลย
เออ กูมีอะไรสู้มึงเนี่ยฮะ
ไม่ จะบอกแล้วมันไม่ได้โกง
ล่องล่องไปโกงดูมึงดู หุจุกจุกโอ้โหโอ้โห กูเอาอะไรไปสู้มึงโอ้แม่เจ้า
ไอยังเหรอ
ยังเว้ย
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ไม่ตาย
มีมีชีวิตอยู่ได้ไงอ่ะ
โอ้ กูมีกระสุนเฮ้ย
โอ้ย สงครามโลก ยิม
อะไร
ไหนวะ
อยู่นี่ไงโอ้เอาตายเอง
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
โอเละแล้ว โอ้โอ้ กูบิน เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะมีอันนึงอะที่มันสร้างทางออกมาได้จำได้ว่ามันสร้างทางได้ด้วยอะ
กูหลบซ่อน อ่า ต้องงี้ดิ
มันสร้างทางได้อะแต่ไม่รู้อันไหนอะสร้างทางได้อะ
ไม่รู้ โอ้ยโอ้โหอะไรวะอะไรวะ
โอ้กูจะเชื่อใจ
เอ้ากระจอก กระจอกไปปะน้อง
แม่งธนูนี่ ธนูแม่งไอเนี่ยหักหลังว่ะ
เอาน้องกระจอกไอ้น้อง โอ้กูตายแหละ
เป็นไรตายอ่ะ
ฮะโดนซอมบี้
เป็นไรตาย
เอ้านี่ไง กูจะไปยังไงเนี่ย
ตายคุยอย่างเงี้ยเนี่ยเอ้ยแล้วมันยิงตัวนี้ได้ปะ
โอ้โหยังจะเอากูอีก โอ้โหแล้วบี้มันก็ไม่เว้น เฮ้ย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 อดโอ้
โอ้ ตายกันในรอบบี้อ่ะ
เอาเอาเอาหาอะไรไม่เจอแล้ว
เอ้า
เอาเอา
เอ้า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 
เอาเอาเอาอะไรวะ
เอาตาย เดะ อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค ไปคลิปกันเถอะยิม
เออ พอละเกมพังละเออว้าพอละแค่นี้แหละ
ว่า